ตรงนี้เธอมานั่งตรงกลางนี่
เออ ไปปัวแน่ได้แน่มาเนี่ยไม่ได้หรอก
ตั้งมา กัน
อาจจะเฮิร์ตมายังแบบ
โอ้
ตั้งยังตั้งยัง
วิดีโอนะ
เอา
หืม
พี่ฝากร้านดิ
ไม่อะขี้เกียจฝากไม่เป็น ล้างจานเป็นอย่างเดียวก็เสิร์ฟ
แต่
พี่ชื่ออะไรนะครับ
ฮะชื่อนัทชื่อนัท
พี่นัท
สีนัดสีนัดเขาเป็นสีนะเธอเขาไม่ใช่ธรรมดาแล้วน่ะ
เสนัท พี่ก็ช่วยกางเต็นท์ผมดีกว่า
เขาเอ็นดูเธอนะคะ
แต่ผมไม่
ก็ดูแล้วไม่ใช่แล้วแววแววมันไม่รู้เรื่องแล้วอ่ะไม่ได้หรอก
ก็เห็นมานะบักหลามมาคนเดียวมาก็มาแบบโอ้เอ็นดูแท้
ยังไม่เยอะ ประสบการณ์ยังไม่เยอะ
ไปเลยพี่
เออขับรถดีๆแล้วกันเธอถึงบ้านแล้วทักบอกเลยเนอะ
ไปแล้วครับพี่
โชคดีโชคดี
หลังสิ้นสุดเสียงบทสนทนา ซึ่งมีทั้งการกล่าวลาและคำอวยพรของทั้งสามคน ที่เพิ่งได้รู้จักกันเพียงไม่กี่ชั่วโมง มันทำให้ผมได้รู้ว่า มิตรภาพและน้ำใจ คือสิ่งที่คนเราทุกคน ล้วนแล้วแต่ต้องการที่จะเป็นผู้รับ และผู้มอบซึ่งกันและกัน เฉกเช่นกับครั้งนี้ที่ภายในใจของผมเปื้อนเปรอะไปด้วยความรู้สึกที่แสนดีเหล่านั้นเป็นที่เรียบร้อยแล้ว บนเส้นทาง 1080 สายนี้มันได้ถูกบันทึกเรื่องราวของผมลงไปแล้ว แม้ใครต่อใครที่เคยผ่านมา เรื่องราวของแต่ละคน นั้นย่อมแตกต่างกันไป เอาจริงๆ ชีวิตคนเรา มันไม่สามารถย้อนกลับไปแก้ไขเรื่องราวในอดีตได้ก็จริง แต่เราสามารถหันย้อนกลับไปมองเส้นทางเหล่านั้นได้ แม้อาจจะดีบ้าง ร้ายบ้าง แต่เราจะภูมิใจ และยิ้มกับเรื่องราวเหล่านั้นเมื่อผ่านมาถึงจุดหนึ่งของชีวิต10 ชั่วโมงจากกรุงเทพ ถึงจังหวัดน่าน ที่ผมเดินทางด้วยรถทัวร์ และนี่คือเช้าของวันใหม่กับท้องฟ้าต่างสีสำหรับตัวผม นี่คือวันแรกที่ร้านเช่ามอเตอร์ไซค์ของพี่เก๋ได้กลับมาเปิดทำการอีกครั้ง หลังจากปิดไปนานในช่วงที่โควิด -19 กำลังระบาดหนัก ผมคงจะเป็นลูกค้ารายแรกของแกในวันนี้ ที่คงพอจะทำให้แกได้ชื่นใจอยู่บ้าง ระหว่างรอเปลี่ยนแบตเตอรี่ เช็คความพร้อมของมอเตอร์ไซคันที่ผมเลือกเช่า จักรยานคันเล็กจากร้านของพี่เก๋ กลายเป็นพาหนะสำรองที่ผมปั่นไปซื้อของระหว่างรอ ซึ่งเป็นน้ำใจที่มากกว่าร้านเช่ามอเตอร์ไซค์ธรรมดาที่ผมได้สัมผัสมา
นรโสยถามณิโชติ ระโส ยะถา
ที่นี่คือ วัดที่มีชื่อเสียงประจำจังหวัดน่าน ที่อาจเต็มไปด้วยเรื่องราวประวัติศาสตร์ของชาวน่าน ที่รอให้ใครหลายคน ได้มาค้นหา ว่ากันว่า นี่คือภาพกระซิบรักบรรลือโลก ที่กลายเป็นสัญลักษณ์ของคนน่านตั้งแต่นานมา ปู่ม่าน ย่าม่าน ภาพเขียนสีโบราณ สมัยรัชกาลที่ 4 ผลงานของหนานบัวผัน จิตรกรพื้นถิ่น เชื้อสายไทยลื้อ ผมบิดคันเร่งออกจากตัวเมืองน่าน สู่เส้นทางถนนอำเภอสันติสุขบ่อเกลือ ปลายทางอยู่ที่บ้านสะปัน ในขณะเดียวกัน เรื่องราวและความท้าทาย บนเส้นทางลูกผู้ชายบทใหม่ของผม กำลังเริ่มขึ้นอีกครั้ง นี่อาจจะเป็นroadtripที่เปียกปอนมากที่สุด ที่ผมจะต้องจำไปตลอด แม้ธรรมชาติตอนนี้ จะเป็นเพียงวิวข้างทาง แต่สำหรับนักท่องเที่ยวมือใหม่อย่างผม ที่ไม่เคยสัมผัสกับวิถีชีวิตเช่นนี้ มันยังคงเป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้นอยู่เสมอ ผมยังขับรถตามกลุ่มเมฆฝน เพราะเพียงแค่ไม่อยากใส่เสื้อกันฝน รอฝนซา ก็ไปต่อเรื่อยๆ มาถึงตรงนี้ หลายคนอาจยังไม่รู้ว่า ทริปนี้ก็เป็นอีกครั้งที่ผมเลือกให้ของขวัญวันเกิดตัวเอง โดยการออกทริปท่องเที่ยว ซึ่งอาจจะดูแปลกกว่าชาวบ้านเขา แต่ผมก็เลือกที่จะทำแบบนี้ เป็นปีที่2แล้ว ตอนนี้ผมกำลังนึกถึงภาพวาดส่งครู สมัยชั้นอนุบาล ที่เพื่อนผู้ชายคนอื่น จะวาดรถยนต์สปอร์ต ไม่ก็หมาแมว สัตว์เลี้ยงตัวโปรด ส่วนเพื่อนผู้หญิง ก็จะวาด เจ้าหญิงวุ่นวาย กับนายเย็นชา แต่ทำไมภาพวาดของผมมันไม่เหมือนคนอื่น ใช่ นี่ไงภาพวาดของผมในตอนนั้น ผมนับไม่ได้ว่า กี่ร้อย กี่พันโค้ง บนเส้นทางที่แสนคดโค้ง และสายฝนโปรยปลาย ตกบ้าง หยุดบ้างแบบนี้ สมาธิผม จดจ่อกับเสียงเครื่องยนต์ที่ดังเบา ตามแรงบิดคันเร่งของมือผม มันยิ่งทำให้รู้สึกว่า ชีวิตคนเราบางทีก็คล้ายการขับรถนี่เอง ไม่ว่าทางข้างหน้าจะเจออะไร ภูเขาสูงหรือทางลาดชัน เส้นทางหักศอก พายุหรือลมฝน ล้วนแล้วแต่ขึ้นอยู่กับการบังคับควบคุมของเราเองทั้งนั้นผมเพิ่งรู้ว่าอาหารที่อร่อยที่สุดในตอนนี้ คือก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็กริมทาง เติมไออุ่นให้ร่างกายด้วยกาแฟสำเร็จรูป ตอนนี้มันวิเศษเอามากๆ
โคตรกินโคตรหิว กินก๋วยเตี๋ยวมา
ค่ำคืนของฤดูฝน ในเดือนกันยายน ณ รีสอร์ทโลคอสต์ริมธาร
เดี๋ยวเราจะตามเจ้าของเสียง
ของผมในคืนนี้ มันกำลังอบอวลไปด้วยศึกนอร์ทลอนดอนดาร์บี้
ที่ได้
ที่ผลในตอนท้าย กลายเป็นสีแดง
ปีมาแล้วนะครับที่สเปอร์ไม่เคยบุกชนะอาร์เซนอลในเกมบอลลีกถึงบ้านได้เลยนะครับ ถือเป็นแรงจูงใจสำคัญเหมือนกันนะครับเมื่อพวกเขาต้องการจะพลิกสถานการณ์ครับจาก 2 เกมหลังที่แพ้มาติดๆกันด้วยนะครับ การ สถิติอันยาวนานครับ ทางอาร์เซนอลเองครับ ที่เรียนไปนะครับด้วยอันดับคะแนน
นี่คือรุ่งเช้าของที่พักคืนละ 500 บาท ที่แสนคุ้มค่ากว่าราคา สำหรับผมนั้นคือสิ่งสวยงามที่รายล้อมอยู่ในตอนนี้ อีกสิ่งสำคัญที่ผมได้รับ คือน้ำใจที่มากกว่าการเป็นผู้ให้บริการของป้าล้วน ผู้ที่เป็นเจ้าของละเมอรีสอร์ทแห่งนี้